สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ EP 3 ช่อง Carry Boy รถทำเงิน เป็นช่องสำหรับ คนที่ใช้รถในการหาเงิน ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ คนขับรถเอง หรือว่าจะซื้อมาเพื่อไปวิ่งร่วมหรืออะไร ให้กดติดตามช่องเราไว้ เราจะมีรถที่ Carry Boy ทำ ออกมารีวิวกันอยู่เรื่อยๆ รถหลากหลายรูปแบบนะครับ ที่เป็นแต่จะเน้นที่เป็นรถใช้งาน รถที่คุณเอาไปหาเงินได้ อย่างวันนี้เนี่ย เรามา รีวิวตัวนี้เป็นตัวพระเอกของ Carry Boy เลย สมมติว่าบอกว่าในกลุ่มรถทำเงินเนี่ย ใน EP นี้เนี่ยเป็นตัวเบสิกสุดเลยของรถทำเงิน ซึ่งถ้าใครไม่รู้อะไรเนี่ยไม่รู้จะต่ออะไรเนี่ยต่อคันนี้ไว้เดี๋ยวได้ใช้งานแน่นอน วันนี้คันที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ก็เป็น ตู้แห้งบน Toyota Revo นะครับ เป็นแคปชัสซีมาวางตู้เต็มใบ แต่ ที่โชว์เป็น Revo เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราทำได้แต่ Revo นะครับ จะเป็น Isuzu จะเป็นนิสสันมิตซูฟอร์ดก็แล้วแต่รถ แบรนด์ที่เพื่อนๆชอบ มันก็ติดได้ทุกคันเหมือนกันนะครับ แต่ 80% 90% เมืองไทยก็อย่างที่รู้ รถ ที่ว่าวิ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโตโยต้าหรือไม่ก็อีซูก็มี 2 ยี่ห้อนี้ Product วันนี้นะครับเป็น Product ยอดนิยมนะครับของกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์ เป็น Product ก็เรียกว่าตัว basic เลยของรถทำเงิน นั่นก็คือตัวตู้แห้ง หรือว่าหลาย ๆ คนเรียกว่าตู้ทึบก็ได้นะครับ ถ้าดูกันเนี่ยผมจะบอกกับเพื่อน ๆ ว่ามันก็มีหลายแบบจะเป็นแบบตู้ครึ่งใบ ที่ว่าเอารถช่วงยาวมาวางตู้ครึ่งใบ หรือว่าตู้เต็มใบก็ได้ ก็มีถือว่าเป็นตัวท็อปของตู้แห้งแล้วก็คือใช้งานได้ ครอบคลุมทุกจุดประสงค์แน่นอนจะไปวิ่งร่วม จะไปวิ่งเองใช้ส่วนตัวหรือว่าใช้ในบริษัทส่งของ อันนี้ cover หมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟีเจอร์หรือว่าจุดเด่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้ามาดูครับ อันนี้เราอยู่แล้วที่ Carry Boy ตู้แห้งของเรานะครับ หรือเราเรียก Carry Boy Cargo Box ตัวนี้เป็นตู้ ไซส์ standard เลยไซส์ที่ขายดีที่สุดของเรานะครับเขาเรียกว่า CBL จริงๆ ไซส์ของตู้เนี่ยความกว้างกับความยาวเนี่ยมันค่อนข้าง fix นะครับเพราะตามกฎหมายแล้วกว้างตามตัวรถ ยาวก็ตามช่วงล่างของรถใช่ไหมครับอาจจะต่างกันได้นิดหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เราเล่นได้เนี่ยคือความสูง อย่างคันนี้เราเรียกว่า CBL ความสูงของ Carry Boy เราก็จะแบ่งง่ายๆเป็น S M L ตามความสูงเลย S เนี่ยก็จะเตี้ยเข้าห้างได้ เสมอเก๋ง M สูงขึ้นมาหน่อย L ก็เท่านี้ภายในเนี่ยเมตร80 หรือจะเป็น CBLL สูงพิเศษ อันนี้เราก็ทำอยากจะให้มาดูที่โครงสร้างตู้นะครับ ตู้ Carry Boy ตู้แห้งเนี่ย เป็นตู้ที่ขึ้นจากผนังแซนด์วิช เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยิน คำนี้บ่อยแล้วนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกอีกทีว่า ไอตัวผนังแซนด์วิชเนี่ย มันมีข้อดียังไงครั้งหน้าถ้าเกิดว่าไปซื้อตู้แห้งลองถามดูว่า เป็นผนังแซนด์วิชหรือเปล่าผนังแซนด์วิชเนี่ยมันก็ตามชื่อมันเลย แซนด์วิชแสดงว่ามันมีแกนตรงกลางนะครับแล้วก็ประกบด้วย material สองข้างตัวแกนกลางเนี่ยของเรามันจะเป็นโฟม ส่วนสองข้างที่ประกบเนี่ยจะเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับไฟเบอร์กลาสชีตเรียบไร้รอยต่อเป็นสีในตัวด้วยไฟเบอร์กลาสของเรานะครับไอตัวผนังแซนด์วิชเนี่ยมันดียังไงข้อแรกเลยพอเป็นโฟมเนี่ย มันก็เป็นฉนวนในตัวต่อให้เราเป็นตู้แห้งเนี่ยบางทีสินค้าเราเมืองไทยมันร้อน ของที่เราส่งไปในตู้เนี่ยถ้าไม่มีฉนวนอะไรเลยเนี่ยบางทีมันร้อนมากนะในข้างในเนี่ยมันจะเป็นเรือนกระจกและร้อนมากเลย และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องน้ำหนักอันนี้สำคัญมากเราซื้อรถไปทำเงินเนี่ยเรา สิ่งที่สำคัญเราต้องคำนึงสูงสุดเลยคือเรื่อง cost ใช่ไหมครับ cost เรื่องน้ำมันเป็นการวิ่งเนี่ย ผนังแซนด์วิชเนี่ย ถ้าเทียบกับผนังเดิมๆที่เขาหลายๆคนใช้กันที่ว่าตีเป็นโครงเหล็กแล้วก็ เอาผนังอลูมิเนียมมาแปะนอกแปะในเนี่ยผนังแซนด์วิชจะเบากว่าอย่างตู้เราเนี่ยถ้าเทียบกับไซส์นี้แล้วตู้เต็มใบแบบนี้ถือว่าเบาที่สุดในคลาสแล้วเบาที่สุดในตลาดและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ดูเนี่ย โครงสร้างตู้ของ Carryboy เรา เฟรมตู้เนี่ย ถ้าดูเนี่ยเฟรมหน้าเฟรมบน เป็นอลูมิเนียมทั้งหมด ข้อดีคืออะไรเบามีเนียมเราเบาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเข้าตู้เนี่ยเข้าลิ่มด้วยการใช้กาวบอนเกรดรถยนต์เนี่ยบอนกันไม่มีการเจาะร้อยเพราะฉะนั้นพอเราไม่เจาะร้อยเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องอะไรเรื่องน้ำวิ่งไปเนี่ยตู้โยกถ้าเป็นการตู้ที่มีการเจาะร้อยเนี่ย จะสุดท้ายมันหลวมปุ๊บน้ำเข้าตรงนั้นสนิมเกิดตรงนั้นนั่นคือจุดบอกเกิดของน้ำเข้ากับสนิมเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนไปเลือกตู้เนี่ยสังเกตดูไอ้ตรงโครงสร้างตู้เนี่ยเสาหน้าเสาบนเนี่ย มีตัวร้อยเปล่ามันจะมีถ้าเป็นตู้เจาะร้อยมันจะมีเป็นรอยรีเวทมีอะไรพวกนี้อยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการทำสีด้วย เป็นสีของ material เลย ใช่ไหมครับตัวผนังเนี่ยสีขาวในตัวแผ่นไฟเบอร์ ตัวมีเนียมสีอลูมิเนียมเลยเป็นเกรด anodize มาพอไม่ทำสีเนี่ย เรื่องของการที่ว่าสีไม่เท่ากันเพราะมันมีตู้ บางที่เนี่ยหรือบางที่ทำบางอู่เนี่ยเขาก็จะเอาเป็น มีเนียมหรือว่าเป็นเหล็กหรืออะไรก็ตามแล้วก็ต้องมาพ่นสีทับซึ่งบางทีสีมันก็ไม่ทั่วเห็นเป็นเม็ดเห็นเป็นรอยอันนี้ก็เป็นจุดต่างกันหนึ่ง อย่างผิวตัวไฟเบอร์ของเราเนี่ย เรานำเข้า จากเยอรมนีนะครับแล้วก็ได้มาตรฐาน food grade ด้วยเพราะฉะนั้นในการขนส่งพวกสินค้าที่เป็นอาหารพวกผักหรือว่าพวกอะไรที่ซีเรียสเรื่องที่ว่ามันจะมีการปนเปื้อนเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเนี่ยของเรารับประกัน ต่อมาเนี่ยผมอยากจะพูดในส่วนของอันนี้ถ้าดู Aero Part รอบคันของเราเนี่ยของ Carryboy เป็นมาตรฐานเลยว่าจะมี Aero Part ไปรอบคัน จะมีในส่วนของกระบังลมหน้า จะแตกต่างจากทุกเจ้านะครับในตลาดตรงที่ว่าของเราเนี่ยทำกระบังลมที่เรียกว่า full size กระบังลมใหญ่ ผมบอกว่า เรามีการคำนึงในทีมออกแบบเราเนี่ยคำนึงถึงการหลักแอโรไดนามิกที่ว่าเวลารถวิ่งเนี่ยเราทำกระบังลมใหญ่ต้นทุนก็แพงนะครับแต่ว่าคิดในแง่ของคนที่วิ่งรถแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยประหยัดน้ำมันได้เพราะว่ามันจะถูกหลักแอโรไดนามิกแล้วก็ในส่วนของ skirt ก็เหมือนกัน ข้างตู้เราเนี่ย standard ของ Carryboy เลยตู้แห้ง Carryboy จะเป็น skirt ดีไซน์เข้ากับตัวรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยเราดีไซน์ไม่เหมือนกัน ข้อดีของ skirt นี่คืออะไรถ้าเห็นเลยมันสวยว่าวิ่งดูดีใช่ไหมครับใช้เป็นรถบริษัทก็ส่งเสริมภาพลักษณ์อีกอันหนึ่ง ประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันได้ไงเพราะว่าบางที่เนี่ยเวลาสังเกตดูตู้เนี่ยต่อมาแล้วก็ติดเป็นโครงเหล็กติดเป็นอะไรเนี่ยกันด้านข้างเนี่ยโอเคมันทำหน้าที่เหมือนกัน กันของวิ่งเข้าชนห้องเครื่องเนี่ยแต่ว่า มันกันลมไม่ได้ถ้าเป็นโครงเหล็กอย่างนั้นเวลาวิ่งเนี่ยระยะทางไกลลมเนี่ยนอกจากจะชนหน้าปะทะหน้าตู้แล้วมันยังเข้าใต้ห้องเครื่องพวกนี้กินน้ำมันทั้งหมดพอเราติด skirt อย่างนี้ไปปุ๊บ ลมก็จะถูกตามหลักแอโรไดนามิกออกแบบเหมือนตัวรถยนต์ตัวถังรถยนต์เพราะฉะนั้นอันนี้จะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตรงด้านหลังนี่อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเวลาจะไป เลือกซื้อตู้แห้งนะครับ ต้องถามเลย อุปกรณ์ประกอบตู้เป็นสแตนเลสหรือเปล่า ของเราของ Carryboy เราเนี่ยเป็นสแตนเลส304 ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นมือเปิด แกนล็อก บานพับ นะครับบางที่เนี่ยบอกว่าเออเป็นสแตนเลสแต่ถ้าไปดูดีๆเนี่ยมือเปิดเป็นสแตนเลสจริง บานพับ พ่นสี ดูยังไงว่าเป็นสแตนเลสหรือไม่สแตนเลสคุณดูได้เลยสแตนเลสเนี่ยไม่มีใครพ่นสีเขาก็จะปล่อยโชว์ว่าเป็นผิวสแตนเลสมันก็จะเป็นสีสแตนเลสอย่างนี้ถ้าเห็นเป็นพ่นสีขาวเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเป็นเหล็กพ่นสีละ นะครับอย่างของเราเนี่ย304ทั้งตัวเพราะฉะนั้นสนิมไม่มีขึ้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องสนิมบันไดท้าย อันนี้บันไดท้ายของเราให้แบบว่าเต็มตู้ใช้งานสะดวกแล้วก็ยื่นออกมาหลายๆหลายๆที่เนี่ยเขาจะดีไซน์บันไดท้ายเนี่ยยึดไปกับตัวเฟรมท้ายบ้างมันก็จะยื่นออกมานิดหน่อยหรือว่ายื่นแค่ตรงกลางตรงช่องให้เหยียบตรงนั้นซึ่งเราดูแล้วว่าในการใช้งานจริงไม่สะดวกไม่ safety กับคนที่ขึ้นลง เราก็ดีไซน์บันไดท้ายเต็มตู้อย่างนี้นะครับซึ่งสะดวกมากและทำจากวัสดุอลูมิเนียมฉีดด้วย ข้อดีคืออะไรก็เบาอีกเราอย่างที่บอกว่าตู้ Carryboy เรา พัฒนามาถึงจุดนี้เนี่ยเราเข้าใจคนใช้งานต้องการประหยัดน้ำมันเราพยายาม ตัดพวกงานใช้งานเหล็กพวกอะไรออกจุดที่ไม่จำเป็นเราจะใช้เป็นมีเนียมนะครับเพื่อเน้นความเบาแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ในส่วนของมือเปิดเนี่ย มือเปิดตัวนี้ ดีไซน์ใหม่เลยดีไซน์ใหม่ล่าสุดของเราเลยเพิ่งออกตัวปีนี้เองเปิดตัว ดีไซน์แป้นเปิดใหม่นิ่มมาก ออกเลย เนี่ยเข้าออกเลยแล้วก็แน่นอนเป็นสแตนเลส เพราะฉะนั้นเปิดง่ายมากตัวนี้นะครับมาดู detail ลึกๆเนี่ยตรงนี้มีกันลื่นกันปุ่มซึ่งออกแบบมานี่เปิดงานใช้งานง่ายมาก ประตูเปิดได้270องศาเปิดจนชิดข้างตู้ได้นะครับอันนี้เป็น standard มีจุดล็อก มีตัวกันกระแทกอันนี้เป็น standard ของ Carryboy อยู่แล้วไฟรอบตู้ด้วยก่อนที่จะเข้าไปภายในเราดูไฟรอบตู้เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของ Carryboy เราแล้วก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตดูเวลาไปซื้อตู้แห้งลองถามเขาดูไฟเป็น LED หรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ตัวนี้เป็น LED แล้วแต่ว่ามันก็มีบางที่ไม่เป็น LED มันก็จะทนแล้วก็ไม่มีขาดเลยเนี่ยถ้าดูไฟบอกตำแหน่งตู้ทั้งหมดของเราเนี่ยทั้งหน้าหลัง นะครับเป็น LED ทั้งหมด แล้วก็ได้มาตรฐานของออสเตรเลียด้วยเพราะตู้เรานี่ส่งออกนะครับ ตู้เราส่งออกไปขายตามต่างประเทศทั้งยุโรปทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์นี่เราขายหมดเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยต้องผ่าน เกณฑ์มาตรฐานของประเทศนั้นๆซึ่งเราก็เลยนำมาใช้กับ ตู้แห้งให้คนไทยใช้ด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูในตู้กัน อย่างที่บอกตัวนี้ถ้าดูเป็นตู้เต็มใบตู้เต็มใบเนี่ยมันข้อดีของมันในการโหลดที่ผมบอกว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่มีซุ้มล้อพื้นที่การโหลดเนี่ยเต็มวางพาเลทได้คุณโหลดได้พื้นตู้เต็มทุกตำแหน่งจนถึงบนสุดนะครับเพราะฉะนั้นการขนเนี่ยขนได้แบบว่า100%จริงๆนะครับไม่มีเสีย space เลยมาดูตรงนี้ตรงพื้นจะเป็นเหล็กซิงค์เต็มแผ่นไม่มีรอยต่อตรงนี้ก็อยากให้สังเกตกันเวลาไปซื้อตู้แห้งหรือว่าตู้รถทำเงินพวกนี้ ลองดูถามกับทางเซลล์หรือถามกับคนที่เสนอว่าพื้นเนี่ยเป็นเต็มแผ่นหรือเปล่า เพราะบางที่เนี่ยถ้าคุณไปดูนะครับลองสังเกตถ้ามีรถอยู่แล้วไปลองสังเกตดูบางที่จะมีรอยต่อ เพราะว่าไม่มี material ที่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เราสั่งทำพิเศษ พอเขามีรอยต่อเนี่ยเวลาเราโหลดของหนักๆใส่ของหนักๆเข้าไปเนี่ยใช้งานหนักปุ๊บ จุดที่จะพังก่อนก็จุดรอยต่อนี่แหละครับรอยต่อเนี่ยมันก็จะซีลไว้ด้วยกาวใช่ไหมครับมันก็จะเปิดก่อนแล้วคราวนี้ก็จะเป็นปัญหาในการใช้งาน เรารู้ถึงข้อนี้เราก็เลยทำดีไซน์นำเข้าแผ่นที่มันเป็นเต็มแผ่นอย่างนี้นะครับจะไม่มีรอยต่อเลยตู้ของ Carryboy เรา ครับและในส่วนของพื้นตู้เนี่ยเราก็มีเป็น option ให้เลือกได้ standard เราเป็นพื้นซิงค์เหล็กเต็มแผ่นอย่างนี้แต่ถ้าเพื่อนอยากได้เป็นอลูมิเนียมตีนเป็ดได้ไหมได้สแตนเลสเรียบมีสแตนเลสลอนเราก็มีหรืออลูมิเนียมลอนเรามีเจ้าเดียวด้วยซ้ำบางอันนี้ก็มีด้วยนะครับอลูมิเนียมก็เบา อันนี้พื้นก็เรามีหลายแบบให้เลือก อันนี้ก็จะมีในส่วนของ hook ที่พื้นนี่อันนี้เลือกได้ปกติเราให้เป็น standard แต่เลือกไม่เอาก็ได้อันนี้อยู่ที่การใช้งาน hook 6 จุดทั้งหมดไว้สำหรับรัดของครับ ภายในอีกจุดหนึ่งที่อยากจะโชว์ตรงนี้สวิตช์นี้อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆที่ไม่มี แต่ตู้เราทำไว้มันคือสวิตช์ on off auto on off ก็คือไฟในตู้เราเนี่ยพอเปิดประตูแล้วเนี่ย พอสวิตช์ตัวนี้มันโดนเด้งออกปุ๊บไฟติดเองอัตโนมัติพอปิดประตูกดสวิตช์เข้าไฟก็ดับเองสะดวกสบายในการใช้งานแต่ก่อนเราไม่มีฟังก์ชันตัวนี้เปิดไฟในตู้ไว้กลางคืนลืมปิด เช้ามาแบตลดหมดอันนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงนะครับ คราวนี้อย่างที่ภายในถ้าดูภายในเนี่ย clean สวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับก็เป็นผนังแซนด์วิชของเรา เราเวลาจะซื้อตู้เนี่ยเราต้องดูถึง detail นะครับถ้าดูเนี่ย นอกจากตัวผนังตัว material หลักแล้วดูกาวซีล การซีลกาวเนี่ยคุณถามเขาดูว่าเป็นเกรดกันเชื้อราหรือเปล่ากันแบคทีเรียหรือเปล่าบอกกาวซีลของเราเนี่ยเราเจอปัญหาตอนแรกทำแรกๆเนี่ยเชื้อราขึ้นนะครับเพราะเวลาใช้งานไปเนี่ยมันต้องมีการล้างตู้ใช่ไหมครับแล้วในเนี้ย มันก็ไม่โดนแดดมันก็ชื้นคราวนี้ จุดที่จะขึ้นเชื้อราก่อนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคราบดำๆด่างๆเหมือนในห้องน้ำเราเนี้ยขึ้นเป็นจุดแต่เนี่ยกาวซีลเราเนี่ยเป็นเกรดกันเชื้อรามีใบ cer จากต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีขึ้นเชื้อราเลยตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องสังเกต คราวนี้ มาดูตรงในส่วนของช่วงล่างบ้าง ถ้ามาดู standard ตู้แห้งของเราเนี่ย เราจะให้แหนบข้างละ2แผ่น คือเพิ่มขึ้นไปนะครับจากเดิมของรถเพิ่มไปอีกข้างละ2ซึ่งขนเนี่ยทุกปกติก็อยู่ที่ตัน5สบายๆแต่สเปคตัวตู้เราเนี่ย บรรทุกพื้นอะไรพวกนี้บรรทุกได้ถึง3ตันสบายอยู่แล้ว 3,000 กิโลถ้า5ตัน ก็อาจต้องเปลี่ยนเพลา ตู้ผมว่าจะมีสเปคว่าจะเสริมความแข็งแรงตรงพื้นอีกจุดหนึ่งที่อยากให้มาสังเกตดูกันตรงในส่วนของซุ้มล้อเนี่ย ซุ้มล้อของเราเนี่ยถ้ามาดูเนี่ย เราจะไม่ใช้เหล็ก เพราะซุ้มล้อเนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าสมบุกสมบันที่สุดนะครับเนี่ยซุ้มล้อถ้ามาดูเนี่ยบังโคลนเนี่ยตรงด้านหน้าด้านหลังเนี่ย เป็นจุดที่สมบุกสมบันที่สุดวิ่งโดนหินกระแทกโดนน้ำทุกวันใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าเป็นเหล็ก บางทีเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยปัญหาคือสนิมผุ ของเราใช้เป็น พลาสติกเกรด HDPE เป็นเกรดพวกทำ liner ซึ่งเหนียวมากโดนหินไงก็ไม่แตกอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เบาด้วย ต่อมาอีกจุดหนึ่งถ้าเรามาดูกันในส่วนของสัญญาณถอยเนี่ยเราก็จะมีเป็นติดสัญญาณถอยเป็น option ให้ นะครับก็คือตรงนี้เลือกได้ใครอยากติดก็จะติด2จุดซ้ายขวา อันนี้ก็เป็น offer จากทาง Carryboy นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะโชว์นะครับของ Carry Boy เราเนี่ย มาดูตรงนี้ในส่วนของ ฝาเปิดถังน้ำมันของเราเนี่ยต่อเข้ากับตัวรถเหมือน OEM เลยไม่ต้องบางที่เนี่ยจะเป็นกุญแจบางทีเราไปเติมน้ำมันต้องเดินไปไขให้เขาหรือว่าก็ต้องเปิดทิ้งไว้เลยให้เขาเปิดเองใช่ไหมครับหรือบางที่มาเพิ่มคันโยก เพิ่มเข้าไปแต่ของเราเนี่ย ต่อเข้ากับของรถเลยใช้ตัวเดิมๆของ OEM เลยของโรงงานเนี่ยเปิด แค่นี้ฝาถังก็จะเปิดแล้วนะครับสะดวกสบายใช้งานถ้าขับเองก็เติมน้ำมันก็เหมือนรถเก๋งไม่ต้องลงไปครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถตู้แห้งของ Carry Boy เรานะครับ เป็นยังไงบ้างถ้าเพื่อนๆเห็นถ้าชอบ หรือว่าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ ติดตามช่องของเราไว้กดเปิดกระดิ่งไว้กับรถ ทำเงินจาก Carry Boy นะครับช่อง Carry Boy รถทำเงินของเรา นะครับแล้วถ้ามีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือกำลังจะซื้อรถ ทำเงินสักคันเนี่ย ก็เข้าไปที่เว็บไซต์เราได้ข้อมูลพวกนี้ก็จะมีอยู่หรือว่าจะเป็น Facebook เป็น Line แอดเราก็มีนะครับมีทีมงานคอยตอบคำถามพวกนี้ทั้งหมดครับยังไงวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม